ยินดีตามที่ควร ยินดีตามที่ควร ยศขนาดนี้ควรแก่เรารับเอาไว้แต่ไม่ควร ถึงให้ก็ไม่รับ อยู่ดีๆมาเชิญไปเป็นนายกไม่เอาอ่ะฉันตายเปล่า หรือเป็นพระอยู่ดีๆเข้ามานิมนต์ท่าน วัดโน้นขาดเจ้าอาวาสเป็นเจ้าอาวาสนิทีเถอะโอ้ย คุณธรรมเขายังมีไม่ของฉันยังมีไม่พอไม่รับ นิมนต์ไปข้างหน้าก่อนเถอะไม่เอาหรอก <laughs> อยู่ดีๆ เป็นพระภิกษุ เขาจะเอาลาภอันโน้นอันนี้มาให้ ต้องคิดดูก่อนไม่ใช่ รับกันเรื่อยไปของบางอย่างไม่ควรรับก็ไม่รับ นี่ยกตัวอย่างจะเอาพระแก้วมรกตหรือเอาพระทองคำหน้าตักสัก10 วามาให้ที่นี่ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวตาย <laughs> พวกจะมาเอาพระทองคำไปนี่เราคือไปเฝ้าอยู่นั้นตายแน่ไม่สมควรแก่เราเลย <laughs> เอาไปให้ที่อื่นเถอะไม่เอา ไม่ใช่อยู่ดีๆแหมท่าน วัดนี้สวยงามดีเหลือเกิน กระผมได้พระพุทธรูปทองคำมาองค์หนึ่งหน้าตัก ตั้งเม็ดหนึ่งเนี่ยอยากจะถวายท่าน ขอบใจนะไปให้วัดอื่นเถอะ ถ้าขืนมาให้ฉันแล้วก็เนี่ย ต้องเกณฑ์พระมาเข้าเวรเฝ้ากันเนี่ยไม่เอาเดี๋ยวตายไปเถอะ มันต้องพิจารณา เราเองก็เหมือนกัน ได้ทรัพย์ก็ต้องพิจารณายกตัวอย่าง มีไอ้ขอทาน จนมาตลอดชาติวันนั้นไป ตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่ให้มันถูกได้รางวัลที่หนึ่งพอรู้ว่าได้รางวัลที่หนึ่งเป็นไง ช็อกตาย <laughs> ไอ้อีกคนหนึ่งมาอย่างนั้นได้รางวัลที่สองพอไปรับเงินมาปั๊บ ความที่ไม่เคยใช้เงินแล้วก็ไม่มีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่งพอไปรับเงินปั๊บพวกเลยเหยียบตายแย่งเอาไปฉิบ มันต้องรู้จักควรไม่ควร มีเรื่องเล่าว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งในสมัยพุทธกาล มันเกิดโรคระบาด แล้วก็เป็นโรคอหิวาระบาด ก็ พ่อแม่เนี่ยเป็นมหาเศรษฐีของเมืองนั้น พ่อบอกว่าไป รีบหนีไปอย่าอยู่ช้า เดี๋ยวโรคเนี่ยมันจะติดกับเจ้าจะพลอยตายกันหมดบ้านแต่พ่อกับแม่เนี่ยแก่แล้วคิดว่าไปก็คงไม่รอดหรอกแล้วจำไว้นะ สมบัติของพ่อน่ะ ฝังเอาไว้ตรงนั้นตรงนั้นนี่ลายแทงเอาไป ลูกชายก็คว้าลายแทงได้ร้องไห้โฮ เสียใจว่าพ่อแม่จะตายแต่เราช่วยไม่ได้แล้วเราก็ต้องจากบ้านไป เอ้าร้องไห้แต่ก็หนีไป หนีไปตั้งแต่อายุ 12-13 ขวบ อีก10 ปีต่อมาเป็นหนุ่ม กลับมาบ้านเดิม โรคมันหายระบาดแล้ว คิดจะขุดเอาสมบัติขึ้นมา แต่คิดแล้วคิดอีกเราอย่าเลย มันยังไม่ควรกับเรา ขืนขุดมาตอนนี้ อันที่หนึ่งใครไม่รู้ก็จะหาว่าเรานี่ไปขโมยของคนอื่นมาจะโดนตำรวจจับซะอีก หรืออันที่สองพอไปขุดได้มาแล้วปุ๊บ บ้านช่องห้องหอเราก็ยังไม่มียังเป็นคนเหมือนคนซัดเซพเนจรอยู่พระไปตั้งแต่เล็กไม่มีการทำมาหากินอะไรเลยไม่มีเป็นหลักเป็นแหล่งเลยขืนได้เงินมานี่ขุดเงินขึ้นมานี่ไม่มีที่เก็บ คนจะมาแย่งมาชิงมาปล้นเราเราจะตายเสียเปล่ามันยังไม่ควรกับเรารอไว้ก่อน อยู่มาวัน อาเจ้าคนเนี้ยก็ รอไว้ก่อนยังไม่ขุดละชายหนุ่มคนนี้ เที่ยวมันรับจ้างมาเป็นลูกจ้างอยู่ที่บ้านแห่งหนึ่งบ้านนั้นก็เป็นบ้านใหญ่ ก็มาทำหน้าที่เป็นคน เคาะระฆังปลุกนะเป็นยามว่าอย่างง่ายๆเถอะ เป็นยาม บอกเวลาเคาะระฆังให้คนในบ้านนั้นน่ะเอาไอ้ตอนเช้าจะตื่นก็เคาะระฆังให้ปลุกเขา ไอ้หัวค่ำควรจะนอนได้แล้วก็เคาะระฆังให้ทาสข้าทาสบริวารเขานอน แล้วก็เป็นไทยยามไปด้วยเป็นยามไปด้วยในตัวเสร็จนั่นแหละ มีอยู่วันหนึ่งพระเจ้าพิมพิสารตื่นมาตอนเช้าได้ยินเสียงไอ้หมอนี่นะมันปลุกคน พอได้ยินเสียงนะพระเจ้าพิมพิสารนี่ ท่านก็ เรียนโง่เฮงมาก่อนเหมือนกัน พอได้ยินเสียงไอ้เจ้าคนคนนี้นะได้ยินเจ้าเสียงเจ้าหนุ่มคนนี้ปลุกคนงานพอได้ยินเสียงนะบอกได้เลย เอ๊ะ ไอ้เสียงคนคนนี้นี่เสียงคนมีเงินเสียงเศรษฐีเสียงมีอำนาจนี่เสียงเศรษฐี ก็ส่ง นางกำนันไปดู พอไปดูเขานางกำนันบอกว่าไม่ใช่เศรษฐีไอ้นี่เป็นคนรับจ้างตีระฆัง พวกไอ้นี่เป็นยาม พระเจ้าพิมพิสารบอกนั่นแหละไอ้เนี่ยเศรษฐี เราได้ยินเสียงมาแล้วเรารู้ นางกำนันนี่ก็เลย มาหาทางอยู่บ้านไอ้เจ้าหมอเนี่ย แล้วต่อมาก็ยกลูกสาวให้ไอ้หมอนี่ด้วย ไอ้หมอนี่ก็ยังทำตัวจนอยู่งั้นแหละ จนในที่สุด นางกำนันนั่น วางอุบายต่างๆนานาจนกระทั่งทราบว่าไอ้หมอเนี่ย มันมีทรัพย์จริง แต่ว่ามันเก็บซ่อนไว้ก็แล้วก็เลยไปบอกพระเจ้าพิมพิสารบอกมันมีทรัพย์จริงแต่ว่าไม่รู้มันซ่อนไว้ที่ไหนมันมีแน่ พระเจ้าพิมพิสารก็เลยเรียกมันมา เรียกเจ้าชายหนุ่มคนนี้มาแล้วก็เลยถามว่าทำไม มีทรัพย์แล้วจึงไม่เอาออกมาใช้ เขาก็เลยบอกตามจริงว่า ทิ้งบ้านไปตั้งแต่อายุ10 กว่าขวบ กลับมาอีกทีไม่มีใครรู้จักเลย แล้วบ้านช่องห้องหอของตัวเองก็ยังไม่มีอยู่ ขืนขุดเอาทรัพย์นั้นขึ้นมาใช้ประการที่หนึ่งเดี๋ยวก็ถูกใส่ความว่าไปขโมยของคนอื่นมา ประการที่สองถึงไม่ถูกใส่ความเดี๋ยวก็โดนคนปล้นคนโกง เพราะฉะนั้นจึงยังรอจังหวะอยู่นี่แต่เมื่อพระองค์ถามแล้วก็ดีแล้วมีจริงๆแล้วก็ไปขุดกันเอาออกมาเลย แล้วก็ พอทรัพย์สมบัติเอาขึ้นมาเห็นอย่างนั้นแล้ว เจ้าพิมพิสารก็ตั้งเป็นตำแหน่งตั้งไอ้เจ้าเด็กหนุ่มคนนี้ เอาไว้ในตำแหน่ง นักเศรษฐกิจประจำเมืองไปเลยเป็นขุนคลังประจำเมืองไปเลย ท่านทำกันอย่างนี้ดูนะ ขนาดทรัพย์ของตัวเองมีอยู่ เมื่อถึงคราวไม่ควรยังไม่เอาออกมาใช้เลย ต้องระวังให้มาก เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้โดยเฉพาะคุณหนูผู้หญิงที่อยากสวยอะ ไอ้เพชรไอ้ทองไอ้หยองอะไรต่างๆนั่นน่ะ ไอ้ไม่ถึงคราวจะไปประดับมันอย่าไปประดับมันนะเก็บนะ เดี๋ยวเธอโดนกระตุกสร้อยมั่ง โดนจี้โดนปล้นกันไปมั่ง เราจะเสียใจทีหลัง ถ้าไม่ยินดีตามที่สมควรแล้วจะเป็นอย่างนั้น แต่คนที่ยินดี ตามที่สมควร ยินดี ตามที่สมควรแล้วก็ คนคนนั้นแหละ มันจึงจะรอดตัว ยินดีตามที่สมควรอย่างนี้เรียกว่าสันโดษ และท่านยังแยกออกไปให้เห็นชัดๆไปด้วยว่าที่ว่ายินดีตามที่สมควรเป็นไง คือ ยินดีตามควรแก่ฐานะของเรานะหนึ่งละ อันที่สองยินดี ตามควรแก่สมรรถภาพของเรา ฐานะของเราขนาดนี้ เราเป็นเสมียนให้เก้าอี้ขนาดนี้ก็พอใจ ไม่ใช่จะต้องไปเอาไอ้เก้าอี้หมุนเก้าอี้โยกอย่างกับอธิบดีเขา มันจะให้ได้เก้าอี้ชั้นเยี่ยมอย่างนั้นทุกคนเป็นไปไม่ได้ ก็เอาตามควรแก่ฐานะ เราฐานะขนาดนี้ มีบ้านมีที่เอาบ้านมันถึงจะ ไม่สวยนักไม่ได้ติดแอร์แต่ก็เอาละมันก็ยังเป็นที่ของเราเองแม้มัน40-50 ตารางวาก็เอาดีแล้วนะ อย่าต้องไปเป็นหนี้เป็นสินใครเขาแล้วไปขยายบ้านให้มันโตขึ้นเดี๋ยวดอกเบี้ยมันท่วมหัวแล้วจะโดนยึดไปซะอีกหรอก ยินดีตามควรแก่ฐานะ อันที่สองยินดีตามควรแก่สมรรถภาพ เรามีความรู้ขนาดนี้มีความสามารถขนาดนี้เขาให้ตำแหน่งให้ฐานะเราขนาดนี้ได้ซีแค่ C5 C6 แค่นี้ก็เอามันยังเด็กอยู่นะเรา สมรรถภาพมันแค่นี้เอามันแค่นี้ ฝึกฝีมือให้ดีแล้วก็ไปไต่เต้าเอาข้างหน้ากันก่อนแล้วกัน ตามควรแก่ฐานะ นะไอ้ที่ว่ายินดีตามควรควรแก่อะไรตามควรแก่ฐานะตามควรแก่สมรรถภาพ และอันที่สามตามควรแก่ศักดิ์ศรีของเราด้วย ของคนเรามันมีศักดิ์มีศรีด้วยกันทั้งนั้น ไอ้อะไรไม่ควรแก่ศักดิ์ศรีน้อยไปไม่รับ มากไปไม่รับอย่างที่ว่ามา นี่คือลักษณะใหญ่ๆของคำว่าสันโดษ ยินดีหรือรู้จักพอประมาณ มีลักษณะเป็นไงล่ะ ยินดีตามที่มันมีอยู่แล้ว ไม่ดูถูกโชคชะตาตัวเองไม่ตัดพ้อต่อว่า เทวดาฟ้าดิน อันที่สองยินดีตามที่มันจะได้นะมันได้แค่นี้ก็เอากันแค่นี้ละ นะ ไอ้ข้อแรกนะมันมีอยู่แล้วไอ้ข้อที่สองนะมันเพิ่งจะได้อย่างเงี้ยมันได้เท่านี้ก็เอากันเท่านี้ ไม่ถึงกับทำให้กระวนกระวายใจ ปากกัดตีนถีบจนเกินไป มันไม่สมควร ปีนี้ได้กำไรมาเอาละมันไม่เต็มเป้าของเราหรอกได้แค่ ละล้านครึ่งล้าน ก็เอามาแค่นั้นก็แล้วกันอย่าถึงกับว่างั้นเลยโกงภาษีซะเลยมันจะ ได้งอกเงยออกมาสักหน่อย งอกเงยยกไว้ ถ้าโดนจับได้ปรับอีกหลายเท่าไม่คุ้ม ยกตัวอย่าง